สวัสดีค่ะ พบกับวิวอีกแล้วนะคะ ก็วันนี้ก็จะอัดหลายคลิปหน่อยเนาะเพราะว่ามีเรื่องที่อยากจะอัดเยอะเลย วันหนึงก็จะลงอย่างน้อย3คลิป ตื่นตื่นตื่น ก็อ่ะเข้าเรื่องเลยดีกว่าก็วันนี้นะคะ ก็จะมาสอนเอาปีกฟรีค่ะสำหรับใครรู้แล้วก็ <laughs> สำหรับคนที่ยังไม่รู้นะคะ ก็ พิมพ์มาเลย Roblox วัน challenge ก็พอค่ะ challenge character challenge นะคะ ก็ มันจะมีอยู่ 3 อันก็คือ แบบนี้ แล้วก็แบบนี้ แล้วก็ แบบนี้ค่ะวิวก็จะมาสอนเอาอันนี้ก่อนเลยนะคะ ก็มาเลือกกัน อันนี้นะคะ แล้วก็ต้องตอบคำตอบค่ะ อันนี้วิวตอบมั่วเลยนะคะ ปึ๊บวิวตอบมั่ว วิวตอบมั่วเลยนะคะ เพราะว่าวิวไม่รู้จริงๆ วิวก็กดตอบไปอย่างนั้นแหละค่ะ ฮึบเมื่อไหร่มันจะจบสักทีมันได้เราตอบจนมันถูกใช่ไหมเนี่ย ว้าว ว้าว อันนี้นะคะก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไร แต่ว่าแล้วก็ไปที่ challenge 2กันเลย นี่ก็ ทำมั่วๆ true false อ๋อ นี่ก็มั่วเลย มั่วคำตอบเลยพวก <laughs> ตืดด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 ืด ว้าว ก็สำเร็จ challenge ที่ 2 แล้วก็สำเร็จ challenge ที่ 3 แล้วนะคะ ก็มา challenge ที่ 3 true or false เอา false โอเค ถูก ถูกด้วย จุดจุดสองจุด อุ้ย ถูกด้วย true ว้าว อันนี้นะคะ เราก็สามารถ สำเร็จ challenge ทั้ง 3 ได้แล้วนะคะ เราก็จะไปดูกันว่า challenge นี้นะคะ ให้อะไรกับเราบ้าง มา ดูกัน ก็ไปที่อวตารก่อน วิวก็จะมาสวมใส่ให้ดูเลยนี่ค่ะ อันนี้นะคะมันก็จะให้เป็นหมวกคอมพิวเตอร์มา แล้วก็ แป๊บนึงนะคะ วิวจำไม่ค่อยได้เลย โอ้ย ให้ตายเถอะ วิวจำได้ว่าอันนี้นะคะ ก็จะให้สองอันนี่แหละค่ะ อันที่ทุกคนน่าจะอยากได้นะคะ ถ้าใครสำเร็จอันที่2ไม่ก็อันที่3เนี่ยแหละค่ะ ทุกคนก็จะได้ปีกอันนี้นะคะ แต่ว่าวิวใส่กระเป๋า วิวใส่กระเป๋าอันนี้ไว้ดีกว่าจากคลิปก่อนนะคะ เพราะว่าวิวชอบอันนี้มากเลย แล้วก็จะมาดูอันที่2กันค่ะ นี่เป็นอันภูเขาไฟลาวา เข้าไปเลย วิวก็ไม่รู้เหมือนกันนะ อันนี้คือให้เยอะมากเลยนะคะ แต่ว่าก็ต้องตอบเยอะเหมือนกัน อู้ถูกด้วย อันนี้ก็คือมั่วคำตอบเลยนะคะ ทุกคนต้องมั่ว เพื่อ ว้าว วู้วิวก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้งหกอันเลยเพราะว่าวิวข้ามตอนไป ก็จากนั้นนะคะก็ left ไปเลย แล้ววิวก็จะมาบอกว่า challenge นี้มันให้อะไรบ้างนะคะ นี่เลยค่ะ challenge นี้นะคะจะให้นี่เลยค่ะ สิ่งที่วิวใส่อยู่นั่นก็คือหูฟังรูปไดโนเสาร์สุดเท่ และสิ่งที่สองที่มันจะให้ก็คือนี่เลยค่ะ หมวกไดโนเสาร์ที่วิวกดใส่นะคะ และสิ่งที่สามที่ทุกคนก็ผู้ชายก็น่าจะอยากได้นะคะ นั่นก็คือนี่เลยค่ะ จะมีเป็นปีกมังกรนะคะ แล้วก็อย่างที่สี่ก็คือกระเป๋าไดโนเสาร์ แล้วก็อันนี้นะคะก็ค่อนข้างเล่นยากนิดหน่อย เพราะว่าบางคนนะคะก็จะเล่นไม่ค่อยเป็น ก็ผ่านมาแล้วประมาณ 2 อันนะคะอ้อเหลืออีกอันนึง อันที่ยากที่สุดเดี๋ยววิวจะสอนที่หลังนะคะ ก็คือ Character Challenge Quiz ก็กดเข้าไปเลยค่ะ ก็ตอนนี้นะคะวิวได้ข้ามแล้วก็ <laughs> สำเร็จทั้ง 3 อันแล้วก็ขอโทษที่แบบ คือขอโทษที่ไม่ได้ทำให้ดูนะคะ วิวก็จะมาให้ดูว่าอันนี้นะคะให้อะไรกับเราบ้างอึ๊บอันนี้ก็ไม่น่าจะให้อะไรเนี่ยนิดนึง อันนี้ก็น่าจะไม่ค่อยได้ให้อะไรนะคะ อันนี้ก็ถ้ามันผิดก็ขอโทษด้วยนะคะ อ๋อแล้วก็ไอ challenge ที่วิวทำไปเมื่อกี้นะคะ แถมหัวมังกรด้วยค่ะ ขอโทษนะคะ เมื่อกี้วิวลืม แล้วก็เชิ้ตอ๋อ แล้ววิวก็ลืมค่ะ ลืมอีกเช่นเคย อันที่วิวตอบเมื่อกี้นะคะ ก็คือนี่เลยค่ะ มันก็จะให้แว่นสุดเท่ของ gaming ว้าว นี่วิวถูกใจมันสุดๆเลย ก็ต่อไปนะคะ ก็วิวก็ไม่แน่ใจนะคะว่ามันจะให้อะไร นี่ค่ะ มันก็จะให้อันนี้นะคะ ก็เป็นกระเป๋าสุดเท่ที่ผู้ชายอยากได้เช่นเคย ก็วันนี้ค่ะวิวก็ขอบอกแค่นี้ก่อนแล้วกันนะคะ ก็วันนี้ก็ลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่เข้ามาดูกัน